สงสัยกันไหมคะว่าทำไมช้างแทรกเตอร์ถึงเลิกผลิตเครื่องตัดอ้อยที่มีระบบขับใบมีดด้วยโซ่ เมื่อก่อนเครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์เป็นระบบขับใบมีดด้วยโซ่ค่ะ แต่ในระบบนี้ชาวไร่เจอปัญหากันบ่อยมากเลยค่ะ ในขณะทำงาน เดี๋ยวก็โซ่ขาดโซ่หลุด โซ่ปีนสเตอร์บ้าง เป็นตลอดทั้งวันเลยค่ะทำให้เสียเวลาในการตัดอ้อย ช้างแทรกเตอร์จึงได้นำปัญหาเหล่านี้นะคะ มาแก้ไขและพัฒนาจนได้มาเจอกับระบบขับใบมีดด้วยเพลาตรงค่ะ เป็นระบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เพราะระบบขับใบมีดด้วยเพลาตรง ไม่มีจุดต่อ เพลาแข็งแรงทนทาน รับแรงบิดจากการตัดโคนอ้อยได้ดีมากเลยค่ะ ช้างแทรกเตอร์ได้ทำการพิสูจน์มาแล้วค่ะ จากชาวไร่ที่ใช้งานจริง ช้างแทรกเตอร์จึงได้นำระบบขับใบมีดด้วยเพลาจดอนุสิทธิบัตรคุ้มครอง หรือเรียกได้ว่ากฎหมายคุ้มครองนั่นเองค่ะ ระบบนี้มีเราเจ้าเดียวห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจเครื่องตัดอ้อยหรือว่าเครื่องสางใบอ้อยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรี หรือโทรหาน้องโบได้ที่เบอร์ 0988250045 ได้เลยนะคะ